ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วมีใครมองหาร้านคาเฟ่ส่งท้ายปีกันอยู่บ้างคะ วันนี้เรามีร้านคาเฟ่ที่มีชื่อว่า Daydream Cafe ชลบุรีค่ะ
เฟ่
เราพามาดูบรรยากาศด้านในของร้านเขากันค่ะ เขาตกแต่งเป็นสไตล์ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเลยนะคะ ทุกมุมเนี่ยสามารถถ่ายรูปสวยๆได้เลย ร้านจะตกแต่งเป็นโทนสีขาวเหลืองนะคะ มองแล้วสบายตามากเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เมนูที่เราสั่งทั้งหมดอยู่ข้างหน้าเราแล้ว ที่เราอยากให้ทุกคนลองเลยนะ กาแฟของที่ร้านเขาอ่ะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลย เป็นการผสมผสานรสชาติกันได้แบบลงตัวสุดๆ ถ้าใครมาแล้วต้องห้ามพลาดนะคะ ไอศครีมโฮมเมดเขามีถึง 24 รสชาติให้เลือก แต่ละรสนะ อร่อยมากเราลองมาแล้วทุกคน และเพื่อเป็นการให้เข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสเขาก็ทำเป็นไอศครีมคริสต์มาสพร้อมกับโคนมาด้วยค่ะ บอกเลยว่าสุดยอดลืมมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ของร้านเขานะคะ
อย่า
เราขอไปถ่ายรูปก่อนนะ
บ๊ายบาย